ใช่เราอาศัยมาแบบว่ามาแอบส่องค่ะมาแอบส่อง ไปจับลวดเขาไฟช็อตเลยนะ อันตรายนะคะ ไม่ใกล้เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเขาใส่ไฟเห็นไหมนะตรงลวดไฟนะเขาเห็นไฟเห็นไหม โอ้ ขวัญไปหาพ่อขวัญน่ะ ไป แบ้มาแอบส่องแบ้เขา
ทางนี้เห็นชัดค่ะทางนี้เห็นชัดค่ะ
เออ ไวกระเตาะ <laughs> แกงอะไรนี่ แกงฟันน้ำนมเหรอ ไป
แล้วนี่
ทิ้งขยะแล้วว่านั่นดิ
เรามาฟังเพลงจะร้องเพลงนี่ เอาร้องดิร้องให้น้องฟัง
น่ะบาบา black sheep แล้วนะแบ้แล้ว <laughs> บาบา black sheep แล้วนะ
บาบากัน พี่คงนำร้องร้องดิน้องคงร้องสิ
Baby baby
บาบาอะไร
บาบา black sheep
แม่พี่
โอ้ คน เขาก็แบ้แบ้แบ้อยู่เห็นไหม
ว่าแต่อ้วนปุ้ย
ไป
เอออ้วนอุงลุงแล้วเนาะ
มาอีก
อ้วนขนาดเลยนะขวัญขวัญน้ำลูกน้ำ
เดี๋ยวเขาท้องเสียค่ะกินเยอะไม่ได้ยากข้างนอก เดี๋ยวไปที่อื่นต่อ
แบ้แบ้
ต้องหาลุงเข้มค่ะลุงเข้มเป็นไกด์อยู่เนี่ย
เฮ้ยเฮลเฮลเฮล โอ้ย ดูขึ้นเขาเลย เป็ดกับกาบก็มีว่าวิวสวยเลยเห็นไหมล่ะ โน่โค้งไปเอาหญ้าทำไมล่ะลูก บรรยากาศดีมากเลยป้ายผุ่นฟาร์มทางโน้นก็เป็นฟาร์มวัว เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะไปทางนั้นก็เป็นฟาร์มวัวนั่นน่ะ
พี่คิงไม่ลงไปนะคะ แค่นั้นพอนะคะ
ไม่ลงไปน้ำลูกโน่
ดูเป็ดนู่นน่ะเนอะเห็นไหมกาบกาบกาบ
ดีมาก stop เลยเห็นไหมล่ะหยุดชะงักเลย กลิ้งลงน้ำไม่มีใครเลยไม่มีใครลงไปเก็บเด้อจะบอกให้เด้อ โน่เป็ดกับกาบอยู่โน่ โน่ เป็ดกาบกาบเป็ดอาบน้ำในคลองพูนน่ะ เห็นไหม บรรยากาศดีมากกว้างขวางเลยเห็นไหม ขึ้นคูเลยเราเมื่อกี้นี่ ขึ้นคูมา คูน้ำ สูงมากเลย ขึ้นมาลูกพอแล้วมันจะกลิ้งตกลูกมาขึ้นมา สนุกใหญ่เลย โขงเอาไปไหนนะโขงนะ
เอาไปให้หมาเหรอ
พอแล้วลูก
สวยมาก
สวยสวยวิวสวย
ยืน stop ไม่แซม stop stop หันหน้ามา
<laughs>
มาคิงมา คิงมา
วิวสวยมากเลยตรงนี้นะ
ตรงนี้แหละยืนหันหน้าหันหน้า
โยนหญ้าอ่ะพ่อโยนหญ้าเมื่อกี้โยนหญ้าสวยมากเลย
หันหน้ามา หันหน้ามายืนเรียง stop
โยนโค้งหนึ่งสองสามโยน
พี่ชมหันหน้า
เออสวยมาก
พี่ชม
หันหน้าไปหาน้าเอมี่นะแม่ถ่ายรูปนั่นนะ เอาพอแล้วค่ะ โอ้ยนั่น บรรยากาศดีมาก
ก่อนเรียงก่อนไม่ได้เลย คิงนี่ทุกคนชี้แทนใจหันหน้ามาไม่โยน แทนใจมองแม่
อากาศดีมากเลยดู
แทนใจมองทุกคนเขาชี้แล้วจะไปดูบาบ้าชีไหม อาชีสควานมาค่ะ
วิวดีมากจริงๆเนาะ
แล้วเอมี่คงเห็นตอนน้องเอมี่หล่น
เอาเหรอมีไหนแล้วโอ้ใช่
นั่นโอ้โขงตาดีเลยโขง
ใช่ไหม
โขงตาดีขนาดเลยลูก กูดบอยเลยลูกกูดบอยเลย
ใจมาชีส
นั่นแหละอะไร
ใครตด ทำเสียงตด ไม่ใช่หนูนะใจใช่ไหมนะได้ยินอยู่ดังเลย
นี่แบบบักหน่อยๆนี่ตัวคนเดียวเลย
ใคร
มันดึงเสื้อของมัน
โอ้ยคือหูจักความเถอะเนาะคน เลี้ยงน้องคนเลี้ยงน้องให้เนาะ
คุณยาย
พ่อหน่าเออ เลี้ยงน้องย่าน้องตก ดึงคอเสื้อวัดรัดไว้เลย <laughs> ระวังโค้งนะระวังลื่นลูกรอรอรอ รอรถมาอันตรายลูก รอนะแฟดลงไปเห็นไหมน่ะ หนึ่ง สอง สาม ไป อุ๊บ เออ เออ แล้วบัดนี้ทีเราลงแล้วบัดนี้ พ่อเด้จะมาเอาเด้อแม่ โย
ลงจริงไหม
เออ
เขาเอาไป
เออ ลงรถเพราะว่า ข้างหน้า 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 เห็นบ่ ลงรถ ลงรถเพราะว่า เฮ้ย เนาะ เงือดหลาย อีพ่อนี่ เออ บ่มีโรแมนตอกโรแมนติกนำเขาเลย ลงรถเพราะว่า